สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวม เมื่อวานนี้เกือบแมนบลอดเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าก็ยังเข้า อยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่า เข้าไป คู่เดียวท่านผู้ชม รอบกาชาดท่านผู้ชมบ่ผิดหวังเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้แอดมินน้อยสั่งอัดรอบกาชาดท่านผู้ชมมาตามนัดสามตัวแตกพร้อมท่านผู้ชมน่าเสียดายพิเศษปกติบอมาเนาะค่ะเนาะมาอีกรอบก็คือ วี ไอ พี เก้าเจ็ดท่านผู้ชมสำหรับท่านใดถือยินดีนำเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้เด่นเจ็ดกับแปดมาตามนัดเด้อค่ะเด้อเจาะวิ่งรูดฟันไปที่เจ็ด มาตามนัดท่านผู้ชม แต่ว่าเจาะบ่แตกเด้อค่ะเด้อ เมื่อนี้รอบกาชาดลุยคือเก่าเด้อค่ะเด้อ กาชาดลุยคือเก่าท่านผู้ชมลุยไปจนกว่าสิหลุดเด้อค่ะเด้อรอบกาชาด กาชาดแปดเจ็ดหกท่านผู้ชม แปดเจ็ดหก เจ็ดหกตรงตรง วี ไอ พี เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าโตกลับท่านผู้ชมหมานบ่น้อคุณพ่อคุณแม่แต่ว่ารอบกาชาดพ่อแม่พี่น้องท่านใดลงบ่น่าพลาดเนาะท่านผู้ชมรอบกาชาดเมื่อวานนี้เฮงๆปังๆกันไปสามตัวแตก ไปฮอด วี ไอ พี บ่ล่ะคุณพ่อคุณแม่ วี ไอ พี เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าโตกลับ เอาสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอ หัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์นะคะหากท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มเนาะค่ะเนาะ แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code นะคะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code เข้ากลุ่มนะคะเด้ออย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามานำท่านใดที่บ่ส่งสติกเกอร์เข้ามานำแอดมินหนูน้อย บ่ตอบกลับเด้อค่ะเด้อ เอาคลิปนี้มาตามกันต่อฮานอยมัดรวมท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ พ่อแม่พี่น้องหมานลาวบ่ ป้าท่านผู้ชมลาวพัฒนามาว่านี่แอดมินหนูหน่อยตายยังเขียดท่านผู้ชม ร่วมเหล็กเด่นหาดสูตรหนูหน่อยหลุดหมดเลยท่านผู้ชมมาเด่นเดินดีสูตรเดียว สูตรที่คิดว่าฝากความหวังไว้ก็คือสูตรเหล็กติดท่านผู้ชมหนึ่งแปดห้าบ่มาจักโตหลุด หลุดหมดเลยท่านผู้ชม เลขไม่มาด้วยกัน ดับเอาอยู่ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับลาวพัฒนาเมื่ออื่นตามกันต่อสู่ต่อเนาะค่ะเนาะคลิปนี้มาเบิงฮานอยก่อนท่านผู้ชมมาตามต่อฮานอยมัดรวมคลิปหน้าภาพพ่อแม่พี่น้องลุยลาวเด้อค่ะเด้อฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเด่นจับวินวันนี้นะคะ เลขเด่นสี่ สี่ห้าแปด เก้าสองสามนะคะ เด่น เด่นสี่กับห้า สิบห้าคู่วินนะคะ สี่ห้า สี่แปด สี่เก้า สี่สอง สี่สาม ห้าแปด ห้าเก้า ห้าสอง ห้าสาม แปดเก้า แปดสอง แปดสาม เก้าสอง เก้าสามและสองสามนะคะ เก้าคิดว่าบ่กลับหัวอีกดอกท่านผู้ชมมื้อนี้ มื้อนี้เน้นสี่รอบเด้อท่านผู้ชม เน้นไปเลยอัดไปเลยนะคะ รอบกาชาด พิเศษปกติและ วี ไอ พี อัดไปเลยเด้อค่ะเด้อ เด่นสี่กับห้าวิ่งรูด วิ่งรูดฟันเจาะ ห้านะคะ ต่อมาหกคู่เด่นเน้นเจาะท่านผู้ชม มื้อนี้บ่พลาดท่านผู้ชม จังได้ก็มาสิบห้าคู่วิน มื้อนี้เน้นได้ตังค์เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เน้นได้ตังค์ท่านผู้ชม จังได้ก็ได้ตังค์แน่นอน กาชาดพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วคือหยุดนะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะ ห้าแปด ห้าเก้า สี่เก้า สี่สาม แปดเก้า และ เก้าสองนะคะ สองคู่วัดใจ ห้าแปด ห้าเก้า เด่นประจำวันชน ห้า เก้า และสามนะคะ มื้อนี้จังได้กับบ่พลาดท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อฮานอยมัดรวมนะคะ คลิปหน้าพาลุยลาวท่านผู้ชม ตายมาสี่งวดแล้วบ่ท่านผู้ชมลาวพัฒนา หนูน้อยตายมาสี่งวดแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้ออื่นนี่สิไหวบ่ท่านผู้ชม ต่อมาชุดสามตัว เมื่อวานนี่สามตัวไปแตกรอบกาชาดเนาะท่านผู้ชม มื้อนี้สิแตกรอบใดท่านผู้ชมสิมาบ่ เอาชุดสามตัวพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ สิบห้าคู่วินยังไงก็ได้ตังค์แน่นอนนะคะ คลิปนี้หนูน้อยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ